สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode กันเช่นเคย วันนี้ข่าวด่วนชวนทะเลาะเรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับข่าวการซื้อขายในตลาดนักเตะกันบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า Arsenal ของเราไม่สามารถใช้ชื่อว่า Arsenal ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนตัว R ให้กลายเป็นตัว L เรียบร้อยให้กลายเป็น Arsenal นะครับ Arsenal ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งหนักมากในตลาดซื้อขายนักเตะ โอ้โห เรียกว่าพอปาดหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคว้าเอเซ่เข้ามาเป็นนักเตะหมายเลข10ของเราแล้ว ยังไม่พอเท่านั้นครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับดีลขาออกและขาเข้าของนักเตะ3รายนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ข่าวด่วนชวนทะเลาะจะเล่าให้ฟังนักเตะ3รายที่กำลังมีข่าวจะย้ายออกและเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับ2รายแรกเป็นขาออกนั่นก็คือรีสเนลสันและยาคุบคิวิออครับส่วนขาเข้าจะเป็นนักเตะที่ย้ายสวนทางเข้ามาแทนที่ของยาคุบคิวิออนะครับในตำแหน่งกองหลังนั่นก็คือพีเอโร อินคาบิเอนะครับกองหลังวัย 23 ปีที่เล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยของเลเวอร์คูเซ่นจากบุนเดสลีกาโดยรายแรกริสเนลสันครับมีภาพปรากฏบนโซเชียลมีเดียของคาวินแบสซี่กองหลังตัวเก่งของฟูลแลมครับ มีการคาดการณ์กันว่าฟูลแลมต้องการที่จะคว้าตัวริสเนลสันไปร่วมทีมก่อนตลาดปิด ซึ่งรายละเอียดของดีลนั้นจะเป็นการยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดหรือว่าจะเป็นการจ่ายเงินซื้อขาดทีเดียวเลยยังไม่ทราบแน่ชัดครับ ก่อนหน้านี้ฟูลแลมมีการติดต่อแล้วให้ความสนใจกับริสเนลสันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการช่วงอีก1สัปดาห์ก่อนตลาดจะปิดฟูลแลมจึงต้องรีบปิดดีลครับเพราะตอนนี้ผู้จัดการทีมของฟูลแลมอย่างมาโกซิลวาต้องการที่จะอัปเกรดทีมนะครับต้องการที่จะนำนักเตะใหม่เข้ามาโดยเรียกร้องไปยังประธานสโมสรฟูลแลมนะครับแล้วก็มีข่าวว่าฟูลแลมเนี่ยจะรีบปิดดีลนักเตะ 2-3 รายก่อนตลาดปิดด้วยหนึ่งนั้นก็มีคอบบี้ไมนูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับไม่ทราบว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้จริงแค่ไหนแต่ในรายของริสเนลสันของเราเนี่ยก็เป็นการหวนกลับไปร่วมงานในถิ่นกราเวนคอตเทจอีกครั้งหนึ่งของลิสเนลสันครับเพราะเจ้าตัวเคยได้รับสัญญายืมตัวนะครับไปเล่นให้กับฟูลแลม1ฤดูกาลนะครับก่อนที่จะกลับมาอยู่อาร์เซนอลเป็นไปได้สูงครับว่ามาโกซิลวาอยากกลับไปร่วมงานกับเนลสันอีกและก็จะมีการยื่นข้อเสนอกับอาร์เซนอลเร็วๆนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับจากภาพหลุดของคาวินแบสซี่ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวก็จะแสดงความชัดเจนในเรื่องของการย้ายร่วมทีมของเนลสันพอสมควรนะครับเพราะเจ้าตัวไม่อยู่ในแผนการทำทีมของ mikel arteta อยู่แล้ว รายที่2ครับเนื้อหอมไม่เบาเลยทีเดียวสำหรับยาคุบคิวิออกองหลังที่เล่นแบ็กซ้ายได้ของอาร์เซนอลครับมีทีมต่างๆยื่นข้อเสนอและให้ความสนใจมากกว่า 15 ทีมแต่สุดท้ายแล้วคิวิออเลือกย้ายซบ FC ปอร์โตในลีกโปรตุเกสครับคาดการณ์ว่าจะมีค่าตัวราวๆ 26 ล้านยูโรซึ่งความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากเพราะว่าอาร์เซนอลก็มีการดิวที่จะดึงนักเตะเข้ามาทดแทนคิวิออเรียบร้อยนั่นก็คือรายที่3ที่ผมจะพูดถึงครับพีเอโร ฮินคาปิเอกองหลังวัย 23 ปีของเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้มีรายงานข่าวว่า ตอบตกลงที่จะย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลและสนใจในโปรเจกต์ระยะยาวของทีม โดยค่าตัวคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ราวๆ 50-60 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะ ทีมเราไปรวยมาจากไหนครับเนี่ย ขนาดกองหลังที่เป็น backup นะครับ ที่จะเป็นเลเวลเดียวกับยาคุบ kiwior นี่ค่าตัวมากกว่า kiwior เกือบเท่าตัวเลยนะครับ ก่อนที่ kiwior จะย้ายเข้ามานะ ระดับ 50-60 ล้านยูโรนี่โอ้ใกล้เคียงกับ madueke กับเอเซ่เหมือนกันนะครับ แต่คาดว่าจะเป็นดีลยืมตัวก่อนนะครับ บวกออปชั่นซื้อขาด ออปชั่นซื้อขาดจะถูกระบุเป็นรายจ่ายของ arsenal ในซีซั่นหน้าครับเลยทำให้ balance sheet ตอนนี้ arsenal ก็จะไม่กระทบมาก เพราะว่าก่อนหน้าเราปิดดีลเอเซ่ไปมากถึง 60 บวก 8 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นหากจะปิดดีล hincapie อีกเนี่ยและจ่ายเงินทันดีทันใดเนี่ย balance sheet อาจจะไม่สวยเพราะว่าขาออกของเราตอนนี้นะครับทำเงินได้น้อยมากยาคุบ kiwior ที่ว่าเยอะหน่อยนี่ก็ยังประมาณ 30 ล้านยูโรบวกลบเท่านั้นเองรีส nelson ก็คาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านยูโรนะครับยังมีซินเชนโก ฟาบิโอ วิเอรายังไม่สามารถหาทีมใหม่ได้และคาดการณ์กันว่าอาจจะอยู่ต่อจนครบสัญญาครับแม้ว่าพื้นที่ในการที่จะสอดแทรกลงไปเล่นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้เนี่ยมันจะยากมากๆถ้าจะลุ้นได้พูดแบบว่าไม่เกรงใจหรือว่าไม่เป็นการแบบแช่งนักเตะในทีมนะครับก็คือต้องลุ้นให้นักเตะบาดเจ็บเยอะๆแหละนักเตะพวกซินเชนโกวิเอราหรือว่าแม้กระทั่งแซมบี้โลกองกานะครับกองกลางตัวรับที่ยังไม่มีทีมใหม่เลยถึงจะได้ลงไม่งั้นดูจากขุมกำลังตอนนี้นะครับ mikel arteta มี 25 คนในดวงใจเรียบร้อยแล้วนั่นเป็นทั้งหมดของข่าวด่วนชวนทะเลาะในวันนี้ครับกับตลาดซื้อขายที่อาร์เซนอลคึกคืนมากเลยทีเดียวครับเราได้นักเตะใหม่เข้าทีมมาแล้ว 7 รายเอโรฮินคาปิเออาจจะเป็นรายที่ 8 ของอาร์เซนอลก่อนตลาดปิดนะครับแล้วก็ขอให้ยาคุบ kiwior โชคดีกับเส้นทางที่เลือกการไปอยู่กับ FC ปอร์โต้ทำให้เขามีเวลาในการลงสนามมากกว่าอาร์เซนอลที่ต้องมาแย่งตัวจริงกับ gabriel มาโกเยสหรือว่าวิลเลียม saliba ครับผมหวังว่า kiwior เนี่ยจะยกระดับตัวเองได้สูงขึ้นอีกกับปอร์โต้รวมไปถึงประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยรางวัลต่างๆกับปอร์โต้ด้วยนะครับฝีเท้าอย่าง kiwior ไม่เคยธรรมดาเลยครับถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามหาข้อมูลและทำคลิป farewell นะครับคลิปส่ง kiwior ให้อีกสักคลิปหนึ่งเป็นคลิปแยกนะครับเห็นได้ว่าช่วงท้ายซีซั่นน่ะ kiwior คือคนที่แบกแนวรับจริงๆอย่างที่ผมบอกการเล่นตัวจริงของ kiwior นะครับจำนวนทั้งสิ้น 21 นัดระหว่างที่ gabriel มาโกเยสได้รับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงทีมไม่แพ้แม้แต่นัดเดียวนะครับทีมไม่แพ้เลยครับชนะถึง 15 นัดเสมอ 6 ไม่แพ้ใครเลยแม้กระทั่งการเล่นกับเรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถชนะได้ทั้งไปกลับรวมถึงโปรแกรมอื่นๆนะครับ kiwior พาอาร์เซนอลเนี่ยรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แม้ว่าเราจะโดนลิเวอร์พูลเนี่ยแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ตั้งแต่ไก่โหเลยตั้งแต่แต้มมันขาดมากแต่ท้ายสุด kiwior สามารถปักหลักเป็นกองหลังเซนเตอร์ที่ประคอง saliba ด้วยซ้ำครับและทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเก็บแต้ม กลับขึ้นมาได้หลังจากที่แผ่วไปเยอะนะครับเสมอไปเยอะ kiwior นี่แหละครับคือ key man ในแดนหลังนายเก่งมากนายแน่มากครับนายไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์ตัวเองละนายสามารถเล่นได้มาตรฐานเดียวกับ saliba กับ gabriel ครับเพียงแต่ว่าโอกาสแล้วก็วิถีของฟุตบอลรวมไปถึงผู้จัดการทีมเนี่ยเขาไม่เลือกเท่านั้นเองนะครับมีเหตุผลเดียวเลยนายไม่ได้ดูแย่กว่าคนอื่นๆขอให้ยาคุบ kiwior โชคดีครับ farewell ยาคุบ kiwior เอาละครับข่าวด่วนชวนทะเลาะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะยืดยาวไปกันเยอะนะครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Arsenal Hard Mode ในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับทีมของเรารวมไปถึงวงการฟุตบอลด้วยเดี๋ยวผมจะเริ่มแตกลายไปวงการฟุตบอลไทยด้วยนะครับไปฟุตบอลทีมชาติของเราบ้างดีกว่าว่าตอนนี้กระแสมันเงียบเหงาเหลือเกินอยากจะพูดถึงให้กระแสบอลไทยเนี่ยกลับมาคึกคื้นอีกนิดนึงนะครับหวังว่าเราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเอาละดูจบกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ไว้ก่อนนะจะได้กลับมาดูคอนเทนต์ของเรานะครับว่าท่านอาจจะชอบก็ได้นะครับสไตล์ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ